สวัสดีครับเพื่อนๆชาว SiamTab วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนที่น่าสนใจจาก Oppo นะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน โดยตัวนี้มีชื่อว่า Oppo Find 3 นะครับ ซึ่งก็เป็นสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android ตัวแรกของทาง Oppo เลยนะครับ ปกติเราจะเห็นเป็นแต่พวกโทรศัพท์ฝาพับนะครับ สีสันสวยงาม สไตล์น่ารักน่ารัก วันนี้ก็แหวกแนวมาด้วยดีไซน์โฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะครับ พูดถึงสเปคคร่าวๆนะครับ Oppo Find 3 ตัวนี้มีสเปคที่แรงค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวครับ เพราะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับ ขนาด 4 นิ้ว ซึ่งเป็นแบบ IPS เลยนะครับ WVGA ซึ่งก็คมชัดสวยงาม ส่วน CPU นะครับ หรือชิปประมวลผลก็ใช้ของ Qualcomm Snapdragon S3 นะครับ ที่มีความเร็ว 1.5 GHz นะครับ เป็นแบบ Dual Core ด้วย แรมตัวเครื่องนะครับก็1 GB นะครับ ความจุตัวเครื่องที่มาตัวนี้ก็ 16 กิกนะครับ 16 กิกะไบต์แล้วก็สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้ ที่สำคัญตัวนี้นะครับ รองรับ 3G ทุกเครือข่ายในบ้านเราเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดตัวเครื่องรอบๆกันเลยนะฮะ เริ่มจากเนี่ยครับที่เราเห็นรอบๆตรงนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับผม ซึ่งก็ค่อนข้างแข็งแรงทนทาน แต่ก็ทำให้มีข้อเสียเรื่องน้ำหนักขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ อย่างที่บอก 4 นิ้ว เป็นกระจก Gorilla Glass นะครับผม ซึ่งสามารถกันรอยขีดข่วนได้ดี เห็นว่ามีการเคลือบ AF coating ด้วยนะครับ ซึ่งช่วยกันรอยนิ้วมือได้ แต่ก็ยังพอเห็นอยู่บ้างนะครับ แต่เวลาเช็ดเช็ดออกง่ายมาก เริ่มที่กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าตรงนี้มาพร้อมความละเอียด 2 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้สนทนาวิดีโอคอลได้สบายๆเลย เท่าที่ลองใช้ดูก็ค่อนข้างโอเคด้วยครับ ตรงนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ ไว้สำหรับสนทนา ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ Oppo อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มไฟนะครับ มีปุ่มเมนู ปุ่ม Home ปุ่ม Back โอเค เราลองมาดูด้านข้างตรงนี้กันบ้างครับ ที่เห็นเป็นสีดำๆนะครับ ลายตารางหมากรุกตรงนี้ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ซึ่งก็แข็งแรงทนทาน แล้วก็ดูสวยงามด้วย ตรงนี้ครับเป็นปุ่ม power นะครับ ใช้สำหรับเปิดปิดเครื่องหรือเข้าสู่ sleep อะไรอย่างเงี้ยครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไมค์นะครับ รูไมค์ด้านล่าง ซึ่งจะมี 2 รู อีกด้านหนึ่งจะอยู่ด้านหลังครับ ซึ่งไว้สำหรับตัดเสียงรบกวนนะครับ ถัดมานะ ก็จะเป็นนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะที่ปิดอยู่ก็คือช่องเสียบสายไมโคร USB นะครับ ซึ่งไว้สำหรับชาร์จนะครับ หรือเสียบสาย Data เข้ากับคอมนั่นเอง ไว้ sync ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ปิดไป ถัดมาด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูไมค์อีกรูหนึ่งที่ผมบอกครับ นี่ครับกล้องหลังของ Oppo นะครับ จะมาพร้อมกับความละเอียด 8 ล้านพิกเซล ซึ่งสามารถบันทึกวิดีโอแบบ Full HD 1080p ได้ด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น LED flash แบบ Dual มี 2 ดวง ก็ถ่ายในที่มืดก็ใช้ได้เลยฮะ ด้านล่างตรงนี้ครับ เป็นลำโพง ครับ ฝาหลังตัวนี้ก็ต่างจากตัวเครื่องครับ คือนี้ทำจากพลาสติก ซึ่งก็ดูค่อนข้างเปราะบางไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ แล้วก็เป็นรอยง่ายด้วยครับ อันนี้แป๊บนึงก็อาจจะถลอก ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดเสียจุดเดียวเท่าที่เห็นมาครับ ฝาหลังก็สามารถแกะได้นะครับ แล้วเปิดมา นี่ครับ เปิดฝาหลังมาด้านในก็จะมี นี่ครับ ช่องใส่ซิมขนาดปกตินะครับ ตรงนี้เป็นช่องเสียบ micro SD card นะครับ ซึ่งรองรับได้สูงสุด 32 GB นะครับ แบตเตอรี่ของ Oppo นะครับ นี่ครับ มาพร้อมความจุ 1,520 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ นะครับ ใครที่ใช้งานหนักๆก็ซื้อมาสำรองเปลี่ยนได้เลย โอเค ซึ่งจากที่ลองสัมผัสดูแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยในเรื่องดีไซน์รูปทรง นะครับ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆ โดยตัวนี้เปิดตัวมาในราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นเองครับ กับสเปคขนาดนี้ ส่วนเรื่องการใช้งานภายในนะครับ เดี๋ยวยังไงเราลองไปดูรายละเอียดกันใน part ถัดไปครับผม